สนับสนุนโดยเงินฝาก Youth Savings จากธนาคารออมสินโทร 1115 เครื่องปรับอากาศฮาซากิอินเวอร์เตอร์ช่วยประหยัดพลังงานคิดค้นโดยคนไทย
มาช่วงนี้นะคะ สวัสดีนะคะบรรณาธิการประจำวันก่อนพี่ป๋องชวรงค์ในปัทม
สวัสดี
สวัสดี
ปานิ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
เอาละครับ
มาถึงช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่มีผู้คอยดูแลแล้วก็ติดตามให้เราอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ร่วมกับเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดเนี่ยนะคะ จัดทดสอบการตกค้างของสารเคมีที่อยู่ในผักแล้วก็ผลไม้ประจำปี 2557 นี่นะคะว่าติดตามผลทดสอบคุณภาพว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ติดตามได้จากคุณภัทราพรแต้มสุวรรณค่ะ
รอยกัดกินของแมลงและรูพรุนที่เกิดขึ้นเต็มใบผักคะน้าไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าผักเหล่านี้ปลอดภัยจากสารเคมี เนื่องจากผักคะน้าเป็นผักที่มีราคาสูงและเป็นผักที่ได้รับความนิยมชาวสวนจึงเลือกที่จะปลูกเพื่อจำหน่ายแม้จะฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงแต่ก็ปล่อยให้เกิดรูพรุนเล็กน้อยหลังผู้บริโภคเข้าใจว่าผักที่มีแมลงกินจะไม่มีสารพิษตกค้าง
ไม่ได้เลือกว่า อาจจะต้องสวย แต่จะเลือกที่ คุณภาพทั้งคนขายด้วย แล้วก็สินค้าสดหรือเปล่า แต่เรื่องสารพิษตกค้างเนี่ย มันยากที่จะพิสูจน์ เพราะฉะนั้นปกติเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาด ก็ ล้างให้มากที่สุดด้วยน้ำนะคะ เพราะตอนนี้ก็ใช้น้ำส้มสายชูหมักบ้างบางครั้ง แล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ซื้ออาหารสำเร็จรูปในบางเจ้าที่ป้าคุ้นเคยแล้วก็ไว้ใจได้
การสุ่มตรวจสารเคมีครั้งนี้มาทั้งจากห้างค้าปลีกและตลาดสดทั่วกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ขอนแก่น ยโสธร และสงขลา ซึ่งชนิดผักและผลไม้ที่สุ่มตรวจได้แก่ คะน้า ถั่วฝักยาว พริก ผักชี กระเพรา ส้ม สตรอเบอรี่ แอปเปิล ฝรั่ง และแตงโม โดยได้นำตัวอย่างส่งห้องปฏิบัติการ SGS ซึ่งได้รับ ISO เพื่อวิเคราะห์หาสารเคมีกำจัดศัตรูพืช และเพิ่มการวิเคราะห์สารกำจัดโรคพืชในส้ม แอปเปิล และสตรอเบอรี่
การบริโภคอาหารที่หลากหลายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยในการลดภาวะสารเคมีตกค้างในร่างกายของเราได้ ดังนั้นนะคะเราจึงควรเลือกที่จะบริโภคผักและผลไม้ที่ออกถูกต้องตามฤดูกาลเพราะว่าผักเหล่านี้นะคะ จะใช้กระบวนการในการดูแลสารเคมีน้อยกว่าผักที่ออกนอกฤดูกาลค่ะป้าคะเอาคะน้าหนึ่งต้นค่ะ
จากการตรวจสอบของเครือข่ายเตือนภัยเคมีจำกัดศัตรูพืชพบว่าผักผลไม้ตัวอย่างจำนวน 118 ตัวอย่างมีสารตกค้างเกินค่ามาตรฐาน Maximum Reduced Limit หรือ MRL ของไทยไม่ผ่านเกณฑ์ถึง 46.6% ไม่พบ 44.1% และไม่เกิน 9.3% และเมื่อจำแนกตามชนิดผลไม้ส้มสายน้ำผึ้งมีการตกค้างสูงสุดรองลงมาคือแตงโมและน้อยที่สุดคือฝรั่งคิดเป็นร้อยละ 84 และ 30 ตามลำดับเช่นเดียวกับผักคะน้าที่พบการตกค้างมากถึงร้อยละ 53 รองลงมาคือผักกะเพราและน้อยที่สุดคือพริกแดงคิดเป็นร้อยละ 8 ซึ่งแหล่งจำหน่ายที่พบสารตกค้างเห็นได้ว่าผักที่มีการตกค้างของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชมากที่สุดคือ